สวัสดีครับช่องธนดลคนขับรถบัส萼เพลิน OFFICIAL ครับพี่น้อง จะถึงแล้วพี่น้อง กินข้าวก็ยังน้อยเนาะ
ตำส้มแล้วก็หมูทอด
อ๋อ โอ้ยพี่
ทอดหมูบ่
ฮะ
ทอดหมูบ่
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย จะแซ่บ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นมาหาผู้สาวเพิ่นเด้อครับเอ้ย เอาแล้วบาดนี้ หลักฐานเด้อพี่น้องเด้อมาสกลน้ำเด บ่อยู่นี่ หลังเวทีเลย เดี๋ยวครับผู้ใดครับนี่ครับเดี๋ยวเบื้องหน้าเลยครับ ขอแน่เบื้องหน้าเลยครับ ปาดเบื้องนี่ครับเพิ่นมาหาผู้สาว มาหาผู้สาวเพิ่น
รุ่นจะ กินข้าวครับกินข้าว
นี่เขาครับ
ประชาสุขสันต์นั่น
ข้าวแซ่บแซ่บ
แซ่บปะครับ มันบ่แซ่บก็อยู่สกลนั่นบ่
ฮะ
อยู่นี่แซ่บที่สุดนั่นบ่
บ่ตกนะครับที่นี่บ่ตกครับผม
สวัสดีครับ
เอามันตกอยู่หั่นล่ะบ่ต้องมาฮอดพี่เด้อ
เดี๋ยวหญิงมีอยู่บ่
เสืออุ้งอิงบ่มีมีแต่สีเบียดเนี่ย
มีบ่
ครับพ่อเนี่ยพ่อมา
ฮะ
แม่หน่อยมาดิ
แม่หน่อยรอแม่หน่อยก็ได้รอแม่หน่อยมาเพื่อนเอามา นี่
อันมีระบอกไงเด้อ
ครับได้ครับ
อยากได้นะจะ
ครับได้ครับ
จ้าอยากได้
อ๋อฟังคุณก็เจ้าหู พี่น้อง จักจะไปไสเฮาย่างอ้อมประเทศไทยอยู่นี่แหละมื้อนี้
ย่างโลดคนมันได้เข้ามาอยู่
เอ้ย ยังบ่ได้เล่นพี่น้องเด้อใจเย็นนะครับกำลัง
ตกกะเละอยู่ครับผมตอนนี้
อยู่พร้อมอยู่ สุดยอดเลยพี่น้อง
แจ้ง
ครับ เริ่มบ่สามเลิก6 โมงเช้า6 โมงเช้า อยู่บ่ครับอยู่บ่ครับ6 โมงเช้าอยู่ 8 9 โมงก็อยู่ครับเจ้าอยู่เด้อเดี๋ยวค่อยไป ครับโอ้ได้ยังมานี่ ป้าข่อยจะเอาตะกร้าอยู่นี่
มาเอาเลยมาเอาเลยมา
เฮ้ยเฝ้าเฝ้าเฝ้า จ้ะ ป้าโอ้เหมือนบนอาฮ้อนเนาะ วันนี้ดีอากาศดีมากครับไม่มีฝนนะครับมีแต่บีครับ พระเจ้าวี่พัดอย่างเดียว มันฮ้อนครับ ไอ้กินข้าวแล้วครับคือนอนทาแล้วครับนี่ ปลาอุ้ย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 กินข้าวก็อย่างน้อบ้านหลังนี้เนาะ ปืนจะแซ่บเนี่ย มาเขาก็เห็ดเพาะ เฮ้ยบ่ได้กินตักเสือ อย่าว่าอะไร เขาเจ้าไปจับได้หมอเขาเจ้าก็นอนหาแล้วบ้านนี้ ว้าได้นอนหาแล้ว บู จะแซ่บเนาะครับนอนบ้านหลังนี้เนาะ สุดยอดเลยน่ารักมาก ผมบ่ไปไสแล้วผมก็ย่างอ้อมประเทศไทยอยู่นี่แหละ ป้ากินข้าวยังครับแม่ เออบ้านหลังนี้กินข้าว ได้ยังมากินน้อยเนาะ เบ้ยแซ่บปะครับ กินข้าวนอกบ้านอร่อยที่สุด นี่ เอาเลยครับ
ไปพูดแล้วยังเว้าเดี๋ยวนี้บ่ต้องเว้าอย่างทั้งสิ้นไปฮอดซะก่อน
บาท ผมก็จะไปใส่ผมก็ย่างอ้อมประเทศไทยกันเลย ฮัลโหล จังไหนเนาะสวัสดีครับอุ้ยน่ารักมากเลย วันนี้ไง โอ้มือสอดแจ้งว่ามือนี่
แจ้งไหมคะ
<laughs>
แจ้งไหมคะลูก
มันบอกว่าสอดก็สอดรถหนูก็รับไปทีเนาะ <laughs> พอพี่น้องเดี๋ยวก็จะเลิกเวลาแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มแล้ว พี่น้องเขาก็ย่างอ้อมประเทศไทยแหละพี่น้องมา ที่กว้างขวางครับพี่น้องอยู่ได้เยอะแยะ จูได้หลายครับ บายน่ารักมากเลย
พ่อใหญ่ธนดล
สวัสดีครับโอ้คนแรกที่ทักได้ สุดยอดเลย นี่คนแรกทักแล้ว น่ารักมาก FC มี FC ครับของครับ โอ้บ้านหลังนี้ไม่ได้กินเขาเลยเนาะ กินยอดเขาเลยมานี่เบอร์ จะแซ่บบ้านนี้กับแก้มยังนี่ กับแก้มยังมะข้อ เอ้ยสุดยอด
ก็
เลยนะ บ่พ่อเขาก็ปีนเลยนะ ปั๊มมันลงรถ ป้าดมาเบิ่งนอนเบิ่งหมอลำบ้านนี้ ยอดแล้วพี่น้อง ผมก็ย่างอ้อมอยู่อ้อมมาเลยครับครบแล้วครับพี่น้อง ครบแล้วจะไปใส่บ้านเฮา ยังพ่อว่ายังเกาะ
กินมะม่วงอ่ะ
กำลังกินมะม่วงอยู่ ถ่ายเอาเนี่ย ถ่ายกับถ่ายตัวบัดมา
เอาแม่ผมเด้อ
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 เอาแม่น้ำบ่โอ้แม่มาเลยมาจากไสครับนี่
มาจากวาริน
ฮะ
มาจากวารินค่ะ
วริศบ้านไหนครับ
บ้าน
วาริน
ค่ะ
วาริน
วารินเลย
ค่ะเมืองวารินเลย
เคยไปไปคือบ่ไปเล่นแน่
ฮะ จ้างเมียเดี๋ยวผมจะจ้างอยู่ปี70ไปเด้อ
สิยังเงินบ่ฮอด
บ่ คำบ่
มีคำบ่บ่
แม่น
ผู้สาวค่อยมาอยู่บ่
ฮะ
คำบอกกับสิไป
ออกแล้ว
คำบอกคันมากก็คำบอกกับสิไป
ออกแล้ว
มาคำบอกกันไป
มาใส่ไปหั่น
ไปบ้านตาลวง
จ้า
เงี้ยนผมนี่แหละ
โอ้โอเคเลยค่ะ
เงี้ยนผม จ้างแจกเขาหาพอ
บอก
เออมันตายแล้ว
ปีใดปีใด
70เออแจกว่าจะแจ้งจ้าง70ปีฟรีเลย แต่ว่าเขาจะเอาธงหน้าเลยเลยนะ
โอ้ย
เอาธงหน้าเลย แต่ว่า แต่อ้อมสังกะสี แต่ว่าอ้อมไว้ซื้ออ้อมให้เขาตีกันเพราะบ้านผมตีกันอีหลีเด้
แม่นแม่นวงลุงเสือกแม่น
เต้าไทยสดสดแล้วไลฟ์สดแล้ว
เออเขาให้ช่องใหญ่ครับ ครับผม
โอ้ก็เห็นเจ้ายิ้มแดงยิ้มแดงอยู่ตลอด
อันนั้นแหละ แต่ว่าตอนนี้เขาให้ช่องใหญ่อย่างเดียวครับ
โอ้คือเจ้าหายไปไหนเจ้าหายไป
บ่ได้หายแล้วครับช่องใหญ่อย่างเดียว
กินบักม่วงค่ะ
กินบะม่วง
ครับม่วงค่ะ
บักม่วงค่ะ
แก้วขาว
แต่ว่าผมก็อยู่อันนี้ผมก็อยู่วาริศเด้อำเภอวาริศแต่ว่าอยู่บ้าน ตำบลคำบ่อ
คำบอ
บ้านตาดภูวง
สายใดสายอันคำผองสายคำผองหรือสายอันนามสกุลน่ะนะ
บ่ บ้านเราแต่ก่อนนี่
บ้านเรา
เออแต่ว่าพ่อใหญ่ข่อยน่าจะดังอยู่เจ้าเคยได้ยินพ่อใหญ่คนหนึ่งบ่ เดี๋ยวก็ปิดก่อน ต่อกันพี่น้องไปแล้วเว้าพื้นพอไปแล้วครับ เออ ไปก่อน ครับ
ลุงยิงแดวเสือมาขายบ่บ่
ฮะ
ลุงยิงแดวเสือมาขายบ่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงพ่อรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะบอกแจ้งข่าวอีกทีนึง
แล้วแจ้งให้หน่อยเด้อ
ครับผมได้ครับ
เอาอยู่เจ้า
ได้ครับได้ครับ พี่น้องคลิปนี้เอาไว้สมีนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่น้อง
เจ้าเรื่อง